แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้น เพียงเราตีเหยื่อไม้ที่สองยังไม่ครบทุกคัน เสียงรอกก็ดังลั่นขึ้น คุณปุ๊น้องชายของคุณณรงค์โดดเข้าคว้าแล้วอัดทันที ได้ผลเป็นที่พอใจ คันเบ็ดอ่อนยวบ สายเอ็นตึงเปรี๊ยะ แสดงว่าปลาติดอยู่ปลายเบ็ดเข้าแล้ว คุณปุ๊จะต้องพยายามพิชิตมันให้ได้ เพราะตัวนี้เป็นตัวแรก เรานักตกปลาทุกคนรู้ดีว่าจะยอมให้มันหลุดไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด
ครับ รอกสกอร์เปียนเบอร์ 8,000 เอาอยู่นะครับ กับเสียดประมาณ 4 กิโลกว่าๆ นะครับ หรือว่าปลาสละนะครับ กับคันตันหยง 9 ฟุตนะครับ เอาอยู่นะครับ ครับ ใหญ่นะครับ เสียดนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ